สวัสดีค่ะ มาพบกับคนดวงดีมีโชคกับอาจารย์รักษ์ ซึ่งในครั้งนี้ก็จะเป็นวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะคะ ก่อนที่จะมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นคนดวงดีมีโชค อย่าลืมค่ะ ส่งกำลังใจมาให้กันสักนิดนึงนะคะ ช่วยกดแชร์หรือส่งหัวใจมาให้กับอาจารย์รักษ์ด้วยนะคะ เมื่อส่งกันแล้วมาลุ้นกันได้เลย ว่าใครจะเป็นคนดวงดีมีโชคในครั้งนี้ ในลำดับที่1เนี่ยอาจารย์รักษ์นะคะ ยกให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเลย ยกดวงความเป็นเศรษฐีให้ช่วงนี้เรียกว่าดวงเฮงๆนะคะ รับเงินรับทองกันไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะ ช่วงนี้นะให้ไปทำบุญไหว้พระไหว้เจ้ากันบ้างนะคะ แล้วก็เวลาเราไปวัดไปวาอย่าลืมค่ะ จุดธูปเสี่ยงทายกันด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้ก็จะมีหลวงพ่อปากแดง พระตรีมูรติน้องกุมารทอง แล้วก็ในวันเคล็ดลับวันเสี่ยงโชคเนี่ยให้ซื้อกับคนที่มีรูปร่างผอมๆนะคะ แล้วก็แผงเนี่ยให้อยู่ที่ร้านอาหารหรือท่ารถท่าเรือ มาดูลำดับที่2กันนะคะ เป็นของคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ก็ถือว่าเป็นวันที่เป็นคนดวงดีมีโชคมีดวงได้เป็นเจ้าสัวกันเลยทีเดียวล่ะ เตรียมจัดกระเป๋ารับเงินกันได้เลย คนที่เกิดวันนี้นะคะ ช่วงนี้เรียกว่าความฝันแม่นละนะคะ คุณอาจจะได้เลขจากความฝันด้วยเช่นกัน ซึ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็จะมีองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ หลวงพ่อรวย แล้วก็องค์พญาครุฑ 3 องค์นี้นะคะนำโชคให้กับคุณได้ เคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคซื้อกับคนพิการ แล้วแผงที่จะซื้อนะคะ ให้อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลหรือสถาบันการศึกษาต่างๆ สำหรับลำดับที่3ของคนดวงดีมีโชค ยกให้กับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ เรียกว่าดวงเศรษฐีจับออร่าเป่งกันเลยทีเดียว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้จะมีพระแม่รัศมีพระศิวลีแล้วก็หลวงปู่สวง เคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคนะคะ ให้ซื้อกับคนที่มีอายุหรือคนแก่คนชรา สถานที่ซื้อให้ซื้อที่ปั๊มน้ำมันหรือลานจอดรถ นะคะ อาจารย์รักก็ขอแสดงความยินดีกับทั้ง3วันนะคะ ไม่ว่ากับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี วันอาทิตย์หรือวันจันทร์ ที่เป็นคนดวงดีมีโชคในครั้งนี้สำหรับวันอื่นๆค่ะ การปฏิบัติธรรมนะคะ การหมั่นให้ทาน การทำบุญ จะเป็นอานิสงส์อันหนึ่งนะที่ทำให้เราเป็นคนดวงดีมีโชค มาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับคนดวงดีมีโชคกับอาจารย์รัก ก็ขอให้ทุกท่านรับทรัพย์รับโชคเฮงๆปังๆกันทุกคน สวัสดีค่ะ